ครับก็อยู่กับผมในรายการเด็กดีเกิน วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม wormate เกมหนอนเอะนั่นเองนะครับผมที่ คนดังอะไรเล่นกันอ่ะ ผมก็ กดเล่นเลย ตอนนี้ก็หาตัวใหญ่ครับ เพื่อ ปาดหน้ามัน ชิ่งชิ่ง แตกไปเด ถ้าทุกคนดูแล้วกระตุกกระตุกก็ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะโทรศัพท์ผมกระตุก นี่ครับ ใช่ผมถูกล้อมมาทุกคน โอ้ ทำไม